พี่ก็ยอมน้องทุกอย่างนะคะ ดู นะพ่อมียกขาหลังจะเตะพี่ด้วยดาวอย่านักเลงอย่า สวัสดีค่ะทางเรามีสินค้ามาบริการแล้วนะคะมีหมอนแก้วน้ำปากกระเป๋าเสื้อใครสนใจทักมาได้ที่เพจพลายดาวมงคลหรือ Facebook เสรีชนหัวนาคำ 080-1736082 ขอบคุณค่ะ ตอนนี้คุณพ่อก็กำลังจะทำการต่อโซ่ให้หมูดาวเพื่อให้มันยาวขึ้นนะคะ เพื่อจะได้ไปเล่นบริเวณข้างนอกได้นะคะ ไปแล้วค่ะ อ้าวพี่หลงก็ตามน้องไปติดๆนะคะ ไงพี่หลง นี่นะคะช้างเขาอยู่ข้างบ้านนะคะ ถ้าจะปล่อยหมูดาวก็จะวิ่งเหมือนวันนั้นแหละค่ะที่พาพี่ปีใหม่ไปเรื่อยเปื่อยนะคะตามภาษาเด็กเขาไม่รู้อะไรผิดอะไรถูกนะคะเหมือนเด็กเราเลยค่ะ
เฮ้ยมาได้
อย่างว่าอะไรเขาเป็นเด็กเขายังไม่รู้อะไรผิดอะไรถูกอะไรน่ากลัวอะไรไม่น่ากลัวนะคะเขาก็ไปแบบธรรมชาติของเขาเราต้องเซฟเขาเองนะคะ
เฮ้ย
ดูค่ะ อยู่กับพี่ครับมันกินนมไม่ได้นะครับ เฮ้ยพี่เดือนทำไมกินเร็วแท้แวบเดียวที่หอบมาหมดแล้ว
ใหญ่ๆนี่มันจะได้บริพันธ์ทอง เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว
ช้างโตไม่เป็นไรเนาะ ช้างโตไม่ต้องกลัว พันท้องเนาะ
วันนี้รูปไม่รอเลย
ไม่ได้อาบน้ำ <laughs> พี่เดือนเขารูปหล่อกว่าพี่เดือนเขาอาบน้ำแล้ว
พี่เดือนรูปรอกว่าอีก
ถึงผมจะไม่หล่อแต่ก็ผมก็น่ารักนะคะหมูดาบอก เนี่ยค่ะบรรยากาศช่วงยามเช้าๆนะคะนี่ค่ะ บรรยากาศแจ่มใสมาก ดูนะคะจะให้ดูบริเวณโดยรอบนะคะ เย่ เนี่ยค่ะช่วงยามเช้าๆเราก็จะทำความสะอาดบริเวณคอกนะคะแล้วก็จะเอาช้างเราออกมาข้างนอกเพื่อให้โรงช้างแห้งสะอาด ไม่ก่อให้เกิดเชื้อโรคตรงที่เราผูกตรงนี้ก็เป็นที่ที่เราทำความสะอาดไว้ตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นนะคะให้เขาได้ฆ่าเชื้อ ได้ทำความสะอาดนะคะก็ โอเคแล้วค่ะ เราทำแบบนี้ทุกวันนะคะเพื่อให้เกิดการเคยชิน เราก็จะ ทำได้ทุกวันค่ะนี่ เพื่อความปลอดภัยของลูกๆเรานะคะตื่นเช้ามาถึงไม่กวาดคาดที่เก็บขยะทุกวัน เป็นเรื่องธรรมชาติแล้วนะคะ เย่กินดีแท้ฟางนะ ของดีมันมีหน่อยได้ลูก นี่ค่ะ โอ้โหยืนกินอย่างเดียวครับ ผมกินอย่างเดียวครับ เดี๋ยวเราไปดูแม่แป้งกันนะคะ ดูแม่แป้ง แม่แป้งเราก็ได้ออกมาจากคอกแล้วนะคะ โอ้แม่แป้งได้กินฟางกองโตเลย
ฟางแห้งไม่กินนั่น
ถ้าเป็นฟางแห้งที่เขาอัดไว้ เหมือนน้องเสือเอามาให้โบบานให้ชื่นใจนั่นนะคะเขาจะไม่กินนะคะถ้าเป็นสดๆแบบนี้เขาจะกินดีแล้วเป็นฟางข้าวเหนียวด้วยไง
กินอยู่แต่ไม่ค่อยกินดี นี่ แต่ก่อนผมไปเที่ยวแถวขอนแก่นแถวอุดรขอนแก่นนะกินดีเพราะว่าแถวที่นู่นเขาทำข้าวเหนียวกัน
ทำข้าวเหนียวใช่ช้างเขาจะชอบกินต่อฟางข้าวเหนียวมากนะคะ
อันนี้เขาเรียกว่า ข้าวดอรออ้าย
จักแมนบ่แมนบ่เป็นตัวถีบ เขา
เกี่ยวข้าวดอรออ้ายเพลงเขา
โอ้ <laughs> ไม่รู้เรื่อง ดูนะคะโอ้กินคำโตแท้เดี๋ยวติดนะคอนะลูก ใจเย็นๆไม่มีใครแย่งครับ ดูนะคะดูทางนู้นนะคะ ดูทางนู้นนะคะ พอได้ยินเสียงรถคุณพ่อนะคะ ว้ายมันสิส้นคอย โอ้ย จังไดสิขี่รถเหยียบกัน พ่อบอกว่ามันสิส้นข่อยอุ้ยอ่ะ บอกว่าหูเรื่อง
เปิดกันอยากได้เมียใหม่เนาะ
โอ้บ่ต้องเหยียบข่อยก็ได้ดอกทันอยากได้ไหมนั่น
พูดลูกชายจะตีกันละพุ่น
เฮ้ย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 ลูกชายข่อยตีกัน
ยังหยากันละตีกันละพุ่น
อย่าทะเลาะกันกินด้วยกันดีๆ ดูค่ะ พี่ก็ยอมน้องทุกอย่างนะคะ ดู
หยอกล้อกัน
โอ้ย
น้องเด้อ ตัวเล่มแหลมนั่นน่ะเด้อตัวเล็กก็มีไปเบาด้วย
นักเลงเหมือนกันนะคะไอตัวเล็กของ FC นี่
คุณแม่สีก็ถ่ายคลิปฝั่งนู้นเหมือนกัน
ไม่ธรรมดานะคะ ซ่าเหมือนกันนะคะตัวเล็กๆนี่เห็นตัวเล็กแค่นี้
ตีกัน
พ่อบอกอย่าตีกันเด้ออย่าตีกันเด้อ ดาวอย่าไปซ่าใส่พี่เขา น้องดาวยังมีอะไรนะข้อหาติดตัวอยู่นะที่ไม่แบ่งกล้วยให้พี่เดือนกินน่ะ
เวลาเล่นก็ไม่อยากไปเล่นกับพี่
แต่เวลาเล่นอยากเล่นกับพี่ยังไปขอกินนมเขาเฉย อาทีมีกล้วยแล้วไม่แบ่งเขากิน ดาวเอ้ย อย่าเล่นแรงนะพี่เดือนน้องยังเด็กอยู่ครับ น้องเขายังไม่รู้อะไรหรอกลูกเขายังเด็กอยู่ เล่นดีๆครับ เล่นด้วยกันดีๆโอ้ยพออะไรหมาไปแน่น่ะมาแต่ใสนั่น เออนั่นแหละมันจะมาติดอารมณ์นั่นไล่ก่อน โอ้ยดาวเอ้ยอย่าซ่าดาว ดูซ่านะคะ เอออย่ายกขาหลังนะเว้ยพี่เดือนดึงขาหลังเองนะ ดูค่ะดู นะพ่อมียกขาหลังจะเตะพี่ด้วยดาวอย่านักเลงอย่าซ่าดาวดู <laughs> โอ้ย ความแสบความซ่าของน้องดาวนี่สุดยอดเลยนะคะนี่ พี่เดือนครับอย่าทำน้องนะลูกเล่นด้วยกันดีๆครับ น้องยังเด็กนะครับ ดูค่ะ ไอพี่ก็อยากเล่นกับน้องเหมือนกันนะคะ แต่อย่างว่าล่ะค่ะเราก็ไม่มีเวลาที่จะไปดูเขาได้ตลอด24ชั่วโมงนะคะเราต้องปล่อยให้เล่นด้วยกันบ้างผูกบ้าง โอ้โดนขาหลังเขาชนะโอ้โอ้ อ้นนั่นนี่ป๊าบหนึ่งนั่นนั่น <laughs> พี่เดือนเตะอะจ้อย ถอยมา เดี๋ยวพี่เดือนเตะอีกนะดู ออกมา นี่ไปเตะเขาเออนะพี่เดือน <laughs> ดูนะคะเขาก็มี พอได้ยินเสียงเราเขาก็ไม่กล้าทำแรงนะคะเขาก็ทำเบาๆเฮ้ยเฮ้ยอย่าเห็ดเขาขึ้นดาว เออ ดูนะคะดูนะคะ สะกิดพี่เดือนสะกิด สะกิดตัวสะกิดต่อมอะไรหมูดาววะเนี่ย <laughs> โอ้ยมีเสียงร้องด้วยโดนพี่เดือนแกล้งดูนะคะ โดนพี่เดือนแกล้งมีเสียงร้องด้วยแหละ พอพี่เดือนแกล้งมีเสียงร้องด้วย อ่ะไปเลยทีนี้ <laughs> กลัวละครับ สงสัยจะกลัวพี่เดือนค่ะ พอเขาแกล้งแล้วหนีเลย แหมยังกับเขาทำตัวเองแรงเนาะ ยังกับเขาทำตัวเองแรงเนาะ มีอาการนอยพี่เดือนด้วยนะคะนี่ โอ้ยพอพี่เดือน เตะให้2-3 ทีนี่กลัวเลยค่ะ ไม่กล้าเข้าใกล้พี่เดือนเลยดู กลัวจริงหรือเปล่า ตอนนี้คุณพ่อก็กำลังจะต่อน้ำให้นะคะ เพื่อให้เด็กๆได้อาบน้ำ
รอลุ้นคลิปหน้าครับ
ก็1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจของพวกเรานะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ คลิปวิดีโอหน้านะคะ เราจะให้หมูดาวเล่นน้ำแล้วเรามาดูว่าเขาจะแสบจะซ่าแค่ไหน เมื่อได้โดนน้ำเข้าไปแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ EP ต่อไปขอบคุณค่ะ